สงสัยกันบ่จ้าว่าหน้าร้อนประเทศเกาหลีนะคะหน้าเดือนใดจ้าหน้าร้อนของเกาหลีนะคะเริ่มร้อนเดือนสี่จ้ะพี่น้องแต่ว่าร้อนก็ส่ำบ่ร้อนส่ำประเทศไทยนะคะอากาศเริ่มอุ่นๆแล้วจ้าเดือนสี่หมิวก็เริ่มปลูกผักแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นดอกลูกพีชนะคะเดือนสี่ลูกพีชเริ่มเป็นดอกแล้วจ้ะ รถคันนี้นะคะรถคันนี้ก็เป็นรถ ที่ขนน้ำนะคะเพราะว่าเวลาปลูกผักเนาะต้องรดน้ำก่อนค่อยปลูกนะคะรถคันนี้ก็ไว้สำหรับฉีดผักนะคะฉีดผักฉีดยานะคะในในข้างในก็เป็นถังน้ำนะคะ
นี่คือการ เอาน้ำนะคะ น้ำน้ำน้ำ ก่อนปลูกก่อนปลูกนะคะต้องเอาน้ำนี่ก่อนจ้ะ แล้วก็ปลูกลงดิน แล้วก็ปลูกนะคะ
ขั้นตอนการปลูกผักของคนเกาหลีนะคะเริ่มต้นนะคะต้องเอาน้ำใส่หลุมให้มันดินชุ่มชื้นก่อนจ้ะ พอดิน ข้างในดินนะคะชุ่มชื้นเราถึงจะได้ เอาผักลงดินนะคะ อันนี้ก็ใส่น้ำให้มันแบบชุ่มชื้นจ้ะข้างในจะได้มีน้ำเลี้ยงมีน้ำ
오 빠 지금 해. 오빠 지금 해 요.
ตลอดนะคะ โอป้าแล้วก็เอาน้ำนะคะใส่หลุมนะคะ เอาน้ำใส่หลุมให้มันชุ่มชื้นที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้ค่ะแล้วก็หมิวก็ไปเอาเบี้ยผักนะคะมาลงหลุมจ้ะ อันนี้หมิวก็ปลูกกะเพราโหระพานะคะเพราะว่าหมิวยังบ่มีเฮ้าเนาะหมิวก็ปลูกตามแบบว่าปลูก ปลูกนำเดินจ้ะนำเดินกลางแจ้งแบบนี้นะคะ พอปลูกแม่ย่าก็มามาแม่ย่าก็มาซอยปลูกนะคะแม่ย่าก็มาซอยปลูกพอปลูกเสร็จแล้วนะคะก็ต้องเอาดินกลบอีกรอบนึงจ้ะนี่คือจั่งแม่ย่าหมิวเฮ็ดจ้ะเอาดินกลบพอเอาดินกลบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กะ บ่ต้องรดน้ำจ้ะพี่น้องเอาดินกลบแล้วก็คือแล้วแล้วเลยจ้ะ อันนี้ดินกลบแล้วแล้วคือแล้วเลยจ้ะบ่ได้เฮ็ดอิหยังต่อ ส่วนมากหมิวปลูกผักนะคะหมิวก็บ่ได้รดน้ำจ้ะโดนโดนรดเทื่อนะคะ บ่ได้รดทุกมื้อคืออยู่ไทยเนาะ เพราะว่าเราเอาน้ำลงดินแล้วประมาณจักสี่ห้ามื้อนะคะ ไอ้น้ำข้างในดินมันเริ่มแห้งเราค่อยมาเติมเอานะคะเนี่ย เราก็ฝังลงดีๆแล้วก็เอาดินมากลบหน้าดินนะคะ อันนี้ก็เป็นผักขะแยงนะคะกับผักคาวทองจ้าพี่น้อง ประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดก็เริ่มปลูกผักบ่ได้เลยจ้า เดือนสิบเอ็ดก็คือหน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวก็คือผักก็คือตายเบิดจ้าพี่น้อง ถ้าจะปลูกผักได้ก็ต้องปลูกในเฮานะคะ ปลูกในเฮาแล้วก็ต้องมีไอ้อุณหภูมิประมาณมีอุณหภูมิประมาณสามสิบห้าองศาจ้ะ แต่ว่ามันต้องใส่แก๊สเนาะ ถ้าบ่ใส่แก๊สบ่มีอุณหภูมิปรับความอุ่นนะคะ มันผักก็ตายเบิดจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็พามาเบิ่งการปลูกผักในต่างประเทศนะคะ เกาหลีใต้นะคะ ฤดูหน้าร้อนนะคะ มีตั้งแต่เดือนสี่ถึงเดือนสิบจ้ะ มีหน้าร้อนน้อยกว่าประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยมีหน้าร้อนตลอดทั้งปีนะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ